นี่คือ
พอดีมาพ่อโชคดี
สี่ตัวนี่ละ
พ่อเพิ่นเป็นจำอยู่นี่แหละ
เพิ่นจะ
สี่
เป็นนักคำนวณนี่ผู้หนึงเนาะครับเนาะ
ระวังตัวเด่นได้อบัดนี้
ครับ
ตัวเด่น
ครับ
ได้ไปฟังเมืองกันครับอยู่ที่
อยู่นี่สิ เด่น5กับ 0
อันนั้นเลขกันติดบ่พ่อ
เรียกติดดินี่เรียกติดมัน
เออยังพันได้จับคู่ยังพันได้จับคู่เนาะครับเนาะ
เจ็ด
โอ้เลขติดมีสี่มีห้า
เลขติด มีศูนย์
มีศูนย์มีหนึ่ง
ตัวเด่น
ครับสวัสดีครับพ่อ
นะพ่อ
เด่น 5กับ0
ไอ เด่นห้ากับศูนย์ครับผม
เอาละทีนี่ โอ้เอา FC เบิ่งบัน
5 มาเนาะ
เด่นห้ากับศูนย์บัดนี้เอา
พ่อ
ปฏิมา
พ่อเพิ่นบ่ได้
พ่อสิจับคู่ให้เบิ่งพี่น้อง
ได้มานำกัน
ถ่าบ่ได้รอเด้อ <laughs>
มานำกัน เอา
ลุยเลย
ลุยเลยเนาะ
51ก่อน
51
กันมานำกันเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็52
กับ52อ่ะพ่อจับคู่ให้51 52 58ครับผม
58 59
อืม
เอาข้อตัวอันหากับศูนย์นี่ดิเลขติดบ่หรือจังได
เรียกติดเลยดึงออกมาค
โอ้ดึงมา
อืม
ือตัวมันเด่น
ครับ
ครับครับ
ลังเทียตัวเด่นบ่ไปกับตัวรองมี4กับ1นี่ล่ะไปก็มี
เอาแต่ว่า 4ตัดออกบ่ครับ
ผม
ก็บ่ตัดก็ให้มันเป็นตัวรอง
โอ้เป็นตัวรอง
คือมักตัวเด่นมันมีเด่น5กับ0จังซี่นะ
ครับผม
ครับครับผม
ตัว4กับ1นี่มันเป็นตัวรอง
ครับ
ครับผม
บาดนี้คัน0มานี่
อืม
ระหว่าง
โอ้อันนี้หลักห้า
มานี่มันสิ มี08ตัวมักเด้
โอ้
ครับ
ครับผม
ตัวมัก
มักเอา
อืม
แล้วว่าตัวหนึ่งมัน03แต่ว่าแห่งออกยากๆแห่งสิบ่ไปดอกคือว่าเจ้าอยู่บ่
<laughs>
เอาไว้เนาะ
ก็ต้องค่อย
ก็
แล้วแต่ผู้มักแต่
พิจารณา
เอาไว้แล้วแต่ผู้มัก
ว่าบ่อยากให้ซื้อดอกตัวนี้
ครับผม
การผู้มักก็ซื้อหน่อย
โอ
แต่ว่าออ้กยากอีหลี
ครับผม
เป็นตัวกันตัวรอง
งั้นจูเราเอาตัวหนึงยังไง
อันนี้บนล่างแม่นบ่พ่อ
หมุนล่าง
บนล่าง
ตัวนั้นมันเด้อมันสิมี อยู่3คู่
ครับผม
นี่ล่ะมี
เอาตัวเน้นเนาะครับเนาะ
ตัวเน้นมี52
โอ้วงกลม
52 58นี่ล่ะ 59นี่
ครับผมสามคู่สามหางนะพ่อเนาะ
3 คู่
ตัวสามคู่นี่ก็เป็นตัวกันตัวรองเนาะครับเนาะ
แต่ศูนย์มาคู่นี่หลายที่สุด
โอ
ครับคันศูนย์
โอ้คันศูนย์มา
้
มาศูนย์มา08บ่พ่อ
เอา08ร่อง03เนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวงวดนี้พ่อผมจะเขียนวันที่ให้ แล้ว FC เพิ่นสิบ่รู้จักนะครับผม
อืม
วันที่16เด้อพี่น้อง
พ่อษาเขียนน้ำซื้อน้ำเนี่ย
แล้วซุมนี้มันบ่ผิดจักเที่ยได้เลขติดนี่นะ
แม่นบ่ครับ
โอ้เลขติดยังบ่ผิดจักเที่ยเอาพ่อคัน
บ่บนกับล่างนี่แน่ ถ้าเบิ่งแล้วว่าบ่เสีย4ตัวนี่
โอ้สี่ตัวโอ้ยมันก็
มันต้องไปตัวหนึงแล้วว่าไป
สี่ตัวได้พ่อสามตัวหนึง
นั่นล่ะมันแต่ว่าเฮาดึงออกมาแล้วมี
เออแค่ดึงออกไปสองตัวมันเป็นเลขสามตัว
0 กับ 5 นี่นะ
อ๋ออันนี้เป็นเลขวิ่งนะพ่อ
เอาพ่อ เลขวิ่งนี่คันมักๆตัวใดพ่อนี่
วิ่ง
ห้ากับศูนย์นี่
มักหา
โอ้วงกลมหา
วิ่งเลยมันทั้งสองตัวอาจสิตัวหนึงไปล่างตัวหนึงไปบนจังซี่ก็ได้นะ
โอ้
วิ่งห้าแล้วพ่อเนาะ
วิ่งหา
หัวล่างครับผม
ศูนย์อาจจะเป็นล่างว่าซั่นพ่อเพิ่นว่า
สี่สี่ห้าศูนย์เลขผิดบ่พ่อ
ครับผมอ่ะเอฟซี
อันนี้
4501
หนึ่งบ่นี่โอ
หนึ่งเด้
เอาเลขห้นึ่งบ่
เลขหนึ่งเด้
เอานึกว่ามันขีดขั้นกลาง
บ่เด้
โอ้ลืมบ่ได้อ่านหนึ่งจักเที่ย
เลขสี่ตัวเด้
ครับเลขสี่ตัว
โอ้เลขติดมีสี่ตัว
5401 นี่
ครับ
คือ
โอ้ย
วันนี้
ดึงออกมาบัดนี้5กับ0
หานี่คือตัวเด่นแม่นบ่พ่อ ครับผม
เอาวันนี้
เด่น 5กับ0เราไปที่แน่ๆล่ะ
กับผมห้ากับศูนย์
เป็นเลขวิ่งเนาะครับเนาะ
เด่นที่ห้ารองศูนย์นะพ่อเนาะ
วิ่ง
ส่วนเลขติดก็มีสี่มีห้ามีศูนย์มีหนึ่งนะพี่น้องผู้ชม
ห้า ศูนย์
แคปหน้าจอไว้
จับคู่
คุณพ่อจับคู่
อ่านแห้ง
51 52 58 59ส่วนเลขติดศูนย์ก็08ตัวกันคือตัวรองก็คือ03แต่ตัวจากคุณพ่ออยากให้ซื้อก็ซื้อ08หลายกว่า ตัวเน้นของคุณพ่อมี52 58และ59ของงวดประจำวันที่16นะครับ16สิงหาคมพ่อสาหายมาแล้วครับผม
นี่เลขสี่คู่หันน่ะ
เลขสี่คู่
ไปบนล่าง
อืม
บน
บ่
ครับ
ล่างว่าหลายเนาะพ่อเนาะ
ได้เงินจักบาท
เอางวดมื้อหนึงกันวางได้ก็พ่อ
มัน 49 41
งวดมื้อหนึงน่ะ ปาด4941พุ่นน่ะ
40 42มานี่ มันพันอันมาขันหนึ่งมาล่างนี่มันต้อง41ฟาดออก14กัน
อืม
อืม
บนก็49พันไปออก94
ครับผมโอ
โอ
เอ่อ้
ยสะดอก
้
โอ้ออกตัวกลับหมดตัวนี้
เนาะ
ออกกลับเบิดบ่ได้จักบาทนี่แหละเลขสี่คู่นี่
ครับผม
สำคัญ
เลขสี่คู่งวดที่แล้วนี่ออกตกกลับเบิด
โอ้เลขสี่คู่
ครับผม วันนี้คุณพ่อมีความมั่นใจ คืองวดที่แล้วบ่พ่อ
มันใจ
มั่นใจเนาะพ่อเนาะมั่นใจ
แต่ว่านี่
5 2 5 5 2 5 8
มาคูณนี่ สองแต่ว่าคันมาก็จะให้เน้นตัวล่างคนนี้ล่ะ
โอ้อยากให้เน้นล่าง
ครับผมเน้นล่างหลายหนักล่างหลายเนาะพ่อเนาะ
เน้นล่าง
โอ้ให้เน้นล่าง
ให้หนักล่างหลาย
เอาบ่ต้องเขียนก็ได้ฟังพอกันเว้าเอา
อืม
ครับผม
เน้นล่าง
คือ 52นี่ให้เน้นล่างหลาย กับ8กับ08 เนาะพ่อเนาะ
มัน บ่แน่ดอก
ล่างนี่
โอ้ยันอันอยู่เด้อพอเลขซุมนี้
มันอยากไปตัวใดแต่
โอ้ยตัวใดเนาะคือสิสร้างอันแต่เนาะบัด
เลขซุมนี้ล่ะ
เอาอันไว้เลยแม่เราบ่ทันได้ซื้อจักบาท
เนาะ <laughs> เนาะ
ว่าได้ซื้อบาทอันแล้วติ
บ่ทันได้เขียนออกมาก็สิอันไว้เลย
ยังพันได้ ยังพันได้อ้าปากอยู่อันล่ะ
ครับผม
อันแล้ว
โอ้ย
ตอนผมไปหลายอาจารย์เนาะ หลายอาจารย์ก็เลยฮู้ว่าเลขเด่นหาหั้นนะ แต่ว่าสิออกบ่ออกบ่รู้ดอกเนาะพ่อเนาะ ครับ
เรียนบ่ออกก็มีบ่ออกก็มีตัวรอง4กับ
FC
ครับ
1นี่มาเท่านั้นละ
ครับผม
คันมา4มันก็น่าสิ6
ครับผม
4ไปได้เด้อ
ครับผม
6 6 4
ถ้ามาจะมา64ก็ได้นะพ่อเนาะ
6 5จังซี่ก็ได้
ครับผม
คันสิมาอ้ายน้องก็ระวัง3
บ่เว้าไปหลายพอ
4ตัวสิมาเสียบ
ครับผม
จัดเอาซุมพ่อจับคู่อันนี้แหละ
3 4 3 5 นี่ล่ะมันบ่ต้องจับหลายดอกถือก็ถือบ่ถือก็บ่เสียหลาย
จัดเอาตามที่พ่อให้นะพี่น้องผู้ชม ครับ ที่พ่อเน้นให้ก็มี3คู่ 3หาง
ครับ มัน
ก็ได้
กลับพร้อมบ่พ่อ
ทั้งหมดมี 4คู่
กลับแล้ววังหันเห็นบ่นั่นบ่กลับบ่ได้จักบาท
โอ้
ครับผม
เฮ็ดโซโลอยู่ออกตัวใดก็ได้
เออ เมื่อมื้อนึงนี่ออกตัวกลับติพ่อ
ออกตัวกลับเบิดกันว่า 49จังซี่มันเพิ่นออก
โอ้
ครับผม
94 41มันเพิ่นออก14เนี่ย
โอ
ครับผม้
กระสันได้ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
โอ้ยเมียด่าปานด่าน้อง
ครับผม
สิกลับไปสิตายบ่พะนะเอามันก็บ่ตายแล้วมันเหมือนเงินหลายซั่นดอก
เออ
เออ
แต่ว่าคูณบนล่างอยู่เด้
พูดบนล่างอยู่แต่ว่าบ่กลับ
แห่งบ่กลับ
โอ้ครับผม
อืม
อ่ะงวดนี้ของคุณพ่อที่เขาเนาะพี่น้องผู้ชมเนาะให้พี่น้องผู้ชมแ
อืม อืม
เนี่ยเมืองนี่นะแ
คปหน้าจอไว้ครับผมนี่ครับผม
ครับ
ต่ว่าเรียกติดนี่คือมันบ่ผิดหรอกมันต้องไปอยู่แล้วล่ะตัวนึงอะนะ
ครับผม
เออ54 4501นี่เนาะพ่อเนาะ
ยังเจอ ไปนำกัน3ตัวก็ไปได้หามเป็นแต่สั่งอย่างนั้นเทียมันเฮ็
อืม ครับ
อืม
ดเฮาอะ
อืม
สิมานำกันมันก็มี 51เท่านั้นแหละ
มันก็บ่แน่นอนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
กับอันระวัง61เท่านั้นตัวนึง
ครับระวัง61มาแทนเนาะ
ตัวคือนำอยู่ดินี่
ครับผม
อืม
16บ่เป็น61 16ไป
16เนาะพ่อเนาะ
คัน6มานี่มันสิออก 61
ครับผม
ครับ
16
อันนี้พ่อเพชรอ่านเรียบร้อยแล้วครับผมแคปหน้าจอไว้ได้ตัว เอ้าพ่อเพชรบ่ได้อ่านบ่
อ่าจังไดผู้หนึงเพิ่นได้อาปากอยู่
<laughs>
ใช่ไหม
อ่ะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้พี่น้องเด้อ เอาไปเสี่ยงโชคกันงวดประจำวันที่16สิงหาคมอยู่ด้านล่างนะพี่น้อง พ่อสาให้แล้วครับผมงวดที่แล้วของพ่อสาออกตัวกลับเบิดแต่เข่าคือเก่าพี่น้อง งวดนี้
คือก็ถือว่าเขาก็เก่าแล้ว
จะเข้าตัวตรงหรือตัวกลับ
เขายังเขาบ่ได้เงินเสียเงินอีกต่างหาก
มา ครับผม มาเบิ่งกันพี่น้องผู้ชมงวดนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเสี่ยงโชคกันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณพ่อสาหลายครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ก็มีแค่นี้เนาะพ่อเนาะ
เอาพ่อสาไปจัดไปแล้วบ่พ่อ ไปจัดไปแล้วบ่งวดนี้
เราระวังตัวนี้เลย
โอ้ระวัง16นี่
ระวังไงเนี่ยขันหนึ่งมาระวังมันสิมาตัวนี้ระวัง
ระวัง16 สิงหาเนี่ย ครับผม
อืม
โอ้ให้ระวังตัวนี้นะคนที่บ่คาดคิดนี่พ่อเนาะ
ขันหนึ่งมาเด้ขันหนึ่งเขาเด้
16 16สิงหานี่เนาะพ่อเนาะ
มันสิมี16
ครับ อืม
ครับผม
มันมาเอามาอันนี้ละปัญหามามันก็สิมาเป็นหลักสิบจังซี่
51เนี่ยเนาะ
ไม่มือเจ้าของพี่น้อง
คันนั้น
<laughs>
คัน6จังซี่6 5จังซี่มันสิเป็น5 6เด้คันมันมาเด้
ครับผมโอ้ถ้ากลับกันโอ
ครับ
แต่ว่าเอาไปหลายก็หมดเงินหลาย
้ ครับผม
เอาเท่านี้ล่ะ
เออเอาส่ำนั้นล่ะพ่อ
เอาแค่เลขติดไปเบิ่งก็พอแล้วเนี่ย
ครับผมเอาเลขติดไปเบิ่งแล้วก็ไปจับเอาก็ได้เนาะ
ครับ อืม
ไผมักตัวใดไปก็จับไปดึงเล่นได้
ครับผม
อืม
หรือได้มาจากแชร์เด็ดๆมาจับใส่นี่ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
จับใส่นี่ก็ได้
ครับผม
ส่วนมากมันสิเป็นบนเป็นล่างบ่พ่อ
เป็นทั้งบนทั้งล่างทั้งเทื่อ
โอ
ครับผม
้ครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ลางเที่ยกับเขาตะบนลางเที่ยกับเขาตะล่างไงสิก็มีนะเลขที่ตัว
อืมๆ
แต่มันลางเที่ยก็ไปฮอด3ตัวก็มี
ครับผม
แต่ว่างวดหนึ่งมาบนล่างเนาะพ่อเนาะหนึ่งเข้าบนล่าง
แสดง บ่พอแล้วกันแล้วเราดึงเอาแตะลักหามา
นั่นไงนะ
หนึ่งตัวราคามาให้เน้นหา
51 52 58 59นี่
ดึงหากับศูนย์เนี่ย
ครับ
ดึงหากับ
โอ้ไผซื
ครับ
ศูนย์
้อเลขบ่ติดหาบ่ได้เงินตัวนี้
ดึงหากับ 0 0ก็มี08 กับ03
ก็บ่แล้วกันไปติด4กัน4มาก็จังสิได้ คือศูนย์มาคือหนึ่งมาจังซี่นะก็แล้ว
ครับ อืม
ครับผม
แต่มันก็
ครับ
มักไผมักมันแต่ละคนคำนวณเนาะเอาก็บ่
ครับผม
ครับผม
คือกันคือว่าน่ะ
แม่นอยู่ครับ
ครับผม
คำนวณบ่คือกันนะครับเนาะ
บ่คือกัน
ผมขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อพ่อษาเนาะครับเนาะให้แนวทางกับลูกกับหลาน
เนาะมึง
ฝาก FC
ทางมัน
นะครับเนาะ
แล้วมันน่าซุมมันสิมาติดมันน่าสิเป็นสองเป็นสามไปจังซี้นะ
ครับ
ครับผม
เลข มันสิบ่ขาดซุมนี้นะ
อืม
เบิ่ง
ถึงมา
เอ้าถือจั่งใดเลขมันออกให้มันออกก่อนแหม
ครับผม
แต่มันถูกอยู่แล้วล่ะตัวนี้ซุมนี้
ครับผมเนาะถึงตัวแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออเลขติดอยู่
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมครับท่านผู้ชม คุณพ่อษาให้มา
ผู้เฒ่าอยู่นี่ไป
แล้วพี่น้องผมงวดที่แล้วของคุณพ่อษาเข้าตัวกลับเข้าทุกบนทั้งบนทั้งล่างงวดนี้จะเข้าตัวตรงตัวกลับทั้งบนทั้งล่างแต่คือเขาคือเก่าพี่น้องชม
บ่สั่งเพิ่น
ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอให้ FC รวยๆปังๆกันต่องวดกันเลยพี่น้องผู้ชม สวัสดีครับผม
พ่อมีเบอร์บ่อีกบ่พ่อ มีเบอร์บ่ ได้
มีโทรศัพท์พู้นแล้ว
ฮะ
แต่เบิด
ฮ่า